อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็น นี่เขาเรียกอาหารห้าหมู่ <laughs> อาหารห้าหมู่จริงๆดู ห้าหมู่นะครับเนี่ย ดู นะครับมีอะไรบ้างเอ่ย นี่เป็นผัดกะเพราเนื้อครับกะเพราเนื้อ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ผัดแตงกวาใส่ไข่ แล้วก็อันนี้เป็น อ่อมหางวัวนะครับ นี่อ่อมหางวัว ส่วนหมูนี้หมูอะไรนี่หมูมกหมูขด อันนี้เป็น ปลาทูทอด ไส้กรอกเนื้อ แล้วก็เนื้อแดดเดียวนะครับ น้ำพริก ส่วนอีกหมูนี้ก็ ปลาร้าที่ทำเมื่อวานนะครับ เป็นปลาร้าสับ นี่ แล้วก็ผักสด แล้วมีข้าวเหนียวกระติบนึงข้าวเหนียว นี่ หนึ่งเมื่อเช้า โอเค นี่ เขาเรียกอาหารห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ซุปหางวัว อืม